สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยเอาวิธีการทำแคบหมูติดมันค่ะ ทอดยังไงให้กรอบฟู ทอดยังไงให้กรอบนาน และทอดยังไงนะคะ ให้น้ำมันของเราไม่กระเด็นค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำความสะอาดและดับกลิ่นสาบของหมูของเรากันก่อนเลยค่ะ อุ๋ยซื้อมาจากตลาดนะ เขาหั่นให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ เราอยากได้ชิ้นใหญ่นะ เล็กประมาณไหนนะคะ สั่งก็ได้เลยค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ และใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ให้เพื่อนนะคะ ขยำค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ จะช่วยล้างนะคะ ให้เมือกเขาออกค่ะ แล้วก็จะช่วยดับกลิ่นสาบของหมูของเราได้ด้วยนะคะ เวลาเพื่อนๆคนค่ะ จะสังเกตได้เลยค่ะว่าหนังหมูของเราเขาจะหนืดขึ้นนะคะ ความลื่นจะหายไปค่ะ หลังจากเสร็จแล้วค่ะ ใส่น้ำนะคะ ล้างเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ล้างใส่น้ำหน่อยค่ะ เราจะล้างค่ะ ให้น้ำของเรานะคะ เริ่มใสค่ะ นี่ค่ะ น้ำของเราเริ่มใสแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนพักค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ หาตะแกรงเลยค่ะ ลองให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ หลังจากพักไว้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ นี่เลยค่ะหนึ่งเคล็ดลับเลยนะ ให้เพื่อนนำใส่กระมังของเรากลับลงไปเลยค่ะ วันนี้ค่ะ หนังหมูติดมันที่อุ๋ยเจียววันนี้ค่ะ2 กิโลนะ อุ๋ยจะใส่น้ำส้มสายชูค่ะ4 ช้อนค่ะ4 ช้อนทานข้าวเราเนี่ยนะคะ และเกลือค่ะ1 ช้อนชานะคะ1 ช้อนชาก็พอค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะลงไปค่ะ เพิ่มความอร่อยให้กับแคบหมูของอุ๋ยค่ะ1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนค่ะเขาเลยค่ะ ให้เท่ากันเลยนะคะ ให้เกลือและผงปรุงรสของเราค่ะ ละลายนะคะ เคล็ดลับนี้นะ เพื่อนเพื่อนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ ให้เพื่อนค่ะเขาแบบนี้ค่ะ และพักไว้30 นาทีก่อนค่ะ หลังจากที่เราแช่ไว้30 นาทีแล้วนะคะ สังเกตนะคะเขาจะมีน้ำอย่างนี้ออกเลยค่ะ ให้เพื่อนนะคะ หาตะแกรงค่ะ ลองค่ะ แล้วเราไม่ต้องล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจียวกันเลยค่ะ ให้เปิดไฟค่ะปานกลางมาทางอ่อนนะคะและใส่น้ำมันลงไปค่ะให้ใส่ลงไปเล็กน้อยพอนะคะ หลังจากน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะใส่ มันหมูของเราลงไปเลยค่ะ การเจียวด้วยวิธีแบบนี้ค่ะจะทำให้หนังหมูและมันหมูของเราไม่ติดกระทะนะคะ ในระยะแรกค่ะให้เพื่อนคนพักคนพักได้ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าน้ำมันเขาจะกระเด็นรับรองเลยค่ะว่าไม่กระเด็นนะเพราะว่ามันหมูของเราจะกระเด็นก็ต่อเมื่อโดนความร้อนกับน้ำมันค่ะมันจะทำให้กระเด็นนะคะแต่ตอนนี้น้ำมันเขายังไม่ออกค่ะ ให้เพื่อนค่ะหมั่นคนค่ะคนสามารถคนพักคนพักได้นะคะ เราจะใช้วิธีการค่อยๆรีดน้ำมันของเขาออกค่ะเพื่อให้ มันหมูของเรานะคะแห้งค่ะ นี่นะคะสังเกตค่ะว่าน้ำมันเขาเริ่มออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่เขาเป็นน้ำมันแล้วค่ะให้เพื่อนหมั่นคนนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดกระทะค่ะ หลังจากที่เรานะคะเจียวคนค่ะจนน้ำมันของเรานะคะเริ่มออกเยอะแล้วสังเกตดูค่ะ หนังหมูของเรานะคะ น้ำมันก็เริ่มแห้งแล้วค่ะเห็นไหมคะ ส่วนใหญ่ค่ะเพื่อนๆหลายคนนะจะประสบปัญหาคือทำไมทอดแล้วไม่พองเหมือนคนอื่นเขาทำไมไม่กรอบนะคะบางครั้งค่ะเราเห็นแค่นี้นะเพื่อนๆจะคิดว่ามันเหลืองใช้ได้แล้วนะคะยังค่ะ ยังใช้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดใช้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ให้ด้านได้แข็งๆแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะนี่นะนี่นะคะประมาณนี้เลย และให้เพื่อนค่ะปิดแก๊สค่ะเราจะแช่มันหมูของเราค่ะในน้ำมันแบบนี้ค่ะรอพักจนน้ำมันของเราเย็นค่ะให้เย็นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้น้ำมันของเราเย็นค่ะเรามาทอดต่อกันค่ะหลังจากที่เราพักเขาจนน้ำมันเย็นแล้วนะคะซึ่งอุ๋ยก็จะทำเป็นแบบข้ามวันข้ามคืนไว้นะคะทำไว้ตอนเย็นแล้วเราก็แช่ไว้เลยค่ะเช้ามาเราก็มาทอดต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะพองและฟูนะคะอุ๋ยก็จะตักแบ่งออกมาก่อนค่ะ ให้เหลือน้อยก่อนนะคะ ถามว่าสามารถทอดไปเลยทั้งหมดได้ไหม มันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดทำแบบหมุยเนี่ยจะเห็นความพองและฟูมากกว่าค่ะ เพราะอย่างที่บอกนะเขาจะได้มีพื้นที่ในการพองค่ะ ให้ตักขึ้นมาก่อนเลยนะคะ และเปิดไฟค่ะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วเรารอให้น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากน้ำมันของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราคนเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากให้น้ำมัน กระเด็นนะคะ ให้หมั่นคนเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆหมั่นคนนะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าน้ำมันจะกระเด็นนะคะ ไม่กระเด็นแน่นอนค่ะ สังเกตนะคะ เขาเริ่มพองแล้วค่ะ นี่ค่ะหมวยแนะนำนะ เวลาเราทอดนะ เราทอดทีละน้อยๆค่ะ เพราะถ้าเกิดเราทอดทีละน้อยอ่ะ เขาก็จะมีการพองตัวได้ดีกว่าการทอดทีละเยอะๆนะคะ เราแบ่งทอดเอาค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเหลืองแล้วนะคะ เหลืองสวยแล้วค่ะ เหลืองกรอบแล้วนะคะ ถูกใจแล้วช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆใช้วิธีอย่างอื่นนะ ถ้าเรายังไม่ทานเราอยากจะเก็บไว้ก่อนยังไม่อยากทานนะคะ ก็นำแช่ใส่น้ำมันไว้แบบนี้เลยค่ะ ไว้ข้างนอกได้เลยค่ะ อยากจะทานเมื่อไหร่เราก็แค่เปิดเตาเปิดกระทะค่ะ และใส่น้ำมันไว้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แช่ไว้นะคะ เราก็จะทอดแค่พอกิน ที่เหลือเราก็เก็บไว้ได้ค่ะ ยังไม่ต้องทอดก็ได้นะคะค่ะ ก็คนเลยค่ะบอกเลยนะว่าทอดทีละน้อยๆความพองตัวของเขานะความฟูนะคะ จะมากกว่านะคะ ให้ใช้เป็นไฟกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนใช้ไฟแรงถามว่าทอดได้ไหมทอดได้ค่ะเดี๋ยวก็จะเหลืองไวนะคะ พอเหลืองไวทีเนี้ย ยังไม่ทันกรอบเท่าไหร่ มันก็จะขมนะคะ เราให้ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ค่อยๆทอดไปค่ะเขาจะค่อยๆเหลืองแล้วจะกรอบนะคะ แล้วก็สีจะสวยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ